สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านฟังทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับกับรายการคุยสาระผ่านทางช่อง YouTube HR Channel และรายการคนทำงาน HR กับประกันสังคม เงินชราภาพหายไปไหน เคยส่งเงินสมทบชราภาพตั้งแต่ปีพ.ศ. 2534 ไปจนถึง เดือนธันวาคม ปีพ.ศ. 2550 ทำไม ได้รับเงินเป็นเงินบำเหน็จเงินก้อนเมื่อถึงคราวเกษียณ ทั้งที่ส่งเงินสมทบเกิน 180 เดือน เกิน 15 ปี ทำไมไม่ได้รับเป็นเงินบำนาญชราภาพรายเดือนตลอดชีวิต ทั้งที่กฎหมายประกันสังคมกำหนดชัดเจนหากส่งเงินสมทบเกิน 180 เดือน 80 งวด ส่งเงินสมทบต่อเนื่องก็ตามไม่ต่อเนื่องก็ตามหากนับงวดเงินสมทบเท่ากับ 180 งวด ผู้ประกันตนจะได้รับเงินบำนาญชราภาพรายเดือนตลอดชีวิต ซึ่งสำหรับคนที่เคยส่งเงินสมทบประกันสังคมก่อนเดือนธันวาคม ปีพ.ศ. 2541 ก่อนหน้าเดือนธันวาคมปีพ.ศ. 2541 ทำไมตรวจสอบตรวจเช็ค จากข้อมูลประกันสังคมผ่านเว็บไซต์ประกันสังคมก็ตามผ่าน SSOCONNECT ก็ตามผ่านเจ้าหน้าที่ประกันสังคมก็ตาม นะครับ แจ้งว่างวดเงินสมทบก่อนหน้านั้น ไม่ได้นับงวด ชราภาพ และเงินชราภาพก่อนหน้านั้น ที่เขาส่งสมทบเข้ากองทุนประกันสังคม หายไปไหน ซึ่งเขาส่งเงินสมทบตั้งแต่เขาทำงานเริ่มต้นไม่เคยเปลี่ยนงานเลย พอเกษียณอายุ ทำไมประกันสังคมจึงจ่ายเป็นเงินบำเหน็จเงินก้อนชราภาพให้เขา เขาไม่ค่อยเข้าใจ ทั้งที่เขาเข้าใจว่า ส่งเงินสมทบตั้งแต่เดือน มกราคมปีพ.ศ. 2534 จนถึงเดือนธันวาคมปีพ.ศ. 2550 ส่งเงินสมทบตลอดต่อเนื่อง ไม่เคยขาดส่งเงินสมทบ แม้แต่เดือนเดียว งวดเงินสมทบที่เขานับต้องได้204งวด หรือเท่ากับ17ปี แต่ทำไมเจ้าหน้าที่ประกันสังคมแจ้งเขาว่า เขามีงวดเงินสมทบเพียงแค่9ปี เขามีงวดเงินสมทบเท่ากับ109งวด เท่านั้น และเงินสมทบก่อนหน้านั้นที่เขาส่ง หายไปไหน เป็นคำถามของเขาเองแล้วก็เป็นคำถามของใครหลายๆคน ที่ยังสงสัยอยู่ หลายคนสงสัย เงินสมทบก่อนหน้านั้น ก่อนหน้าเดือนธันวาคมปีพ.ศ. 2541 หายไปไหน สงสัย ขอทำความเข้าใจและตอบแยกเป็น 3 ประเด็น ประเด็นที่1นะครับประเด็นที่ 1 กฎหมายเงินชราภาพไม่ว่าจะเป็นเงินบำเหน็จเงินก้อนชราภาพไม่ว่าจะเป็นเงินบำนาญชราภาพรายเดือนตลอดชีวิต ประกันสังคมเริ่มเก็บเงินชราภาพ ในกรณีชราภาพ นะครับเริ่มเก็บตั้งแต่เดือนที่ 1 หรืองวดที่ 1 เริ่มเก็บตั้งแต่เดือนธันวาคมปีพ.ศ. 2541 เป็นต้นมา ซึ่งผู้ประกันตนส่งเงินสมทบก่อนหน้านั้นก่อนเดือนธันวาคมปีพ.ศ. 2541 ประกันสังคมยังไม่มีเงินกรณีชราภาพจึงไม่นับ ประเด็นที่ 2 แล้วเงินก่อนหน้านั้นหายไปไหน คำตอบนะครับเงินก่อนหน้านั้น ไม่ได้หายไปไหนเลยเพียงแค่ว่าเงินสมทบที่ผู้ประกันตนส่งเข้ากองทุนประกันสังคมก่อนหน้านั้นเป็นเงินกองทุนประกันสังคม4กรณี เจ็บป่วยทุพพลภาพคลอดบุตรแล้วก็เสียชีวิตเท่านั้น ซึ่งเงินสมทบก่อนหน้านั้น ประกันสังคมส่งเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมเพื่อนำมาบริหารจัดการเฉพาะ4กรณี เท่านั้น และประเด็นสุดท้ายประเด็นที่ 3สำหรับเงินตรงนี้ เงินที่ไม่ใช่กรณีชราภาพ จะได้คืนหรือไม่ คำตอบนะครับ ก่อนหน้านั้น ในกรณีที่ส่งเงินสมทบก่อนหน้าเดือนธันวาคมปีพ.ศ. 2541 ไม่ได้คืนนะครับเพราะว่ายังไม่มีการเก็บเงินสำหรับกรณีชราภาพ หวังว่าคลิปนี้น่าจะหายสงสัยแล้วนะครับหากท่านชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดส่งต่อได้เลย ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องคุยสาระ HR Channel และช่องคนทำงาน HR กับสิทธิประกันสังคมด้วยนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ